ลอยได้ไหม อ่ะก่อนอื่นเลยค่ะสี่สามสองเริ่มค่ะก่อนอื่นเลยกับวันนี้กับแคมเปญ Delivery เลยยังไงบ้างอ่ะ อ่ะพี่โจก่อน พี่โจก่อนเลย
ก่อนอื่นกับแคมเปญเหรอครับ โอ้ อ่าดีใจมากครับที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งอ่าของ Seven Delivery แล้วก็ได้ได้ร่วมงานกับน้องๆ PROXIE ครับซึ่งผมว่ามันเป็น แล้วก็มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมมากที่แบบได้มาทำ อ่าเขาเรียกว่า เป็นแบบเพลงด้วยครับด้วยเพลงด้วยการแบบได้ร่วมงานกับน้องๆที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นศิลปินกลุ่ม อ่า บอยแบนด์นะครับ มันก็เลยแบบพี่เอาเอา
อะไรพี่
เฮ้ยเอาไป
เออเอาไป จอยๆเลย
ได้ข่าวมีตัดไหมมีตัดมีตัด
เออ
ก็ดีใจครับดีใจที่แล้วก็น้องๆก็ทำงานกันอยู่ด้วยกันก็น่ารักน่ารักคือจริงๆก็รุ่นราวคราวเดียวก็ไม่ไม่ได้ห่างกันมากก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนๆกันมากมากกว่าครับแล้วก็พอพอได้ทำงานได้เรียกว่าได้จูนกันไม่ได้จูนกันเยอะ ก็ได้คุยกันนู่นนี่นั่นก็ง่ายๆครับน้องๆน่ารักมากๆแล้วก็ก็ขอบอ่าก็ขอบคุณทาง Seven Delivery เซเว่น อีเลฟเว่นนะครับที่ให้พวกเราให้ผมได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในใน แคมเปญนี้ครับ
อ่ะแล้วน้องๆ PROXIE ล่ะจ๊ะเป็นไงบ้าง
ครับบรรยากาศสนุกสนานมากครับ จริงๆ ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ
อนุญาต
พี่โจอี้อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรา PROXIE เองคลุกคลีกับพี่โจอี้ตั้งแต่สมัยที่เรากำลังปล่อยซิงเกิลที่สองแล้วครับ
คือตอนนั้นยังไม่เคยมาโคจรกัน
คือตอนนั้นที่พวกเรา PROXIE กำลังไลฟ์กันใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องเมานะคือผมเนี่ย คิดคำคาถาอวยพรยอดวิวเพลงไม่ออก ผมก็เลยแอบขโมยเพลงของพี่โจอี้เพลงนาหน้าทองเนี่ยมาดัดแปลงเนื้อนิดหน่อยบอกว่ามาขอเป่าคาถาให้ยอดวิวไหลหน่อย ซึ่งปรากฏว่าเพลงพี่โจอี้ได้ผลจริงๆครับทำให้เพลงของทุกคนเราแบบว่ามีคนเข้ามาฟังแล้วเข้ามาแบบมาดูพวกเรามากขึ้น ก็คือแบบอาจจะเป็นในเรื่องของโชคชะตาก็ได้นะครับที่บังเอิญตอนนั้นผมเลือกเพลงพี่โจอี้มามาขับร้องแบบว่าทำให้เพลงเราแบบเป็นที่รู้จักขึ้นมาแล้ว โอกาสณวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้พวกเรา PROXIE กับพี่โจอี้นะครับมีโปรเจกต์เซเว่นดีแบบนี้ขึ้นมาครับ พี่โจอี้คือเป็นคนที่เก่งมากครับ
ใช่
กับโปรเจกต์พิเศษนี้มีแบบเขาเรียกนะแคมเปญอะไรน่าสนใจบ้าง
ว้าว ก็มีมีอะไรครับมีมีอะไรบ้างนะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีพิเศษพิเศษหลายอย่างมากครับยังไงก็ต้องรอติดตามครับผมเพราะว่าไม่แน่ว่าเนี่ย Seven Delivery คนต่อไปอาจจะเป็นหนุ่มหล่อทั้งเจ็ดคนก็ได้
อ่า
ก็ไม่แน่อยากให้ลองติดตาม Seven Delivery ไว้ดีๆนะครับ
ครับผมแต่ว่าสิ่งที่สามารถพูดได้ตอนนี้ก็คือมีเพลงนะครับผม Deliver Love แล้วก็ เอ็ม วี ก็น่าจะปล่อยเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังเข้าไปดู เอ็ม วี แล้วก็ทำ challenge กันเยอะๆครับเพราะว่าเพลงนี้คือจะเล่นดนตรีก็ได้นะครับจะร้องเพลงก็ได้หรือว่าจะเต้นตามพวกเราก็ได้เพราะว่าถ้าเต้นเราตั้งใจดีไซน์มาให้ทุกคนสามารถเต้นได้แบบง่ายๆเป็นท่าบิดมอไซค์มาส่งความรักให้ทุกคนครับ
โจยี่เต้นได้แล้วใช่ไหมพี่
ไหนครับ
แป๊บเดียวความรักกำลังจะไป
นี่ ปึ้งปึ้ง
ผมฝึกมาสามเดือนอ่ะ
เกินไปพี่เกินไป
น้องๆ PROXIE คะวันนี้เราได้มีโอกาสร่วมงานกับเซเว่นเดลิเวอรี่
ครับ
พูดถึงโอกาสดีๆแบบนี้หน่อยได้ไหมคะเชิญค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทางบริหาร
ครับก็ ได้ ครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี มากเลยครับที่ให้โอกาส PROXIE นะครับเพราะว่าพวกเรารู้สึกว่าพวกเราจะเต็มที่กับทุกๆงานอยู่แล้วครับแล้วก็พอได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้มาเนี่ยพวกเรายังตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่ได้รับโอกาสนี้ก็ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็พวกเราแล้วก็พี่โจอี้จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ขอบคุณมากๆครับ
ใช่ต้องบอกเลยว่าพวกเราเองก็ดีใจมากจริงครับผมเพราะว่า Seven Delivery เนี่ยก็เป็นแอปที่พวกเรา PROXIE เองก็ใช้อยู่แล้วเหมือนกันครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับ
ใช้งานใช่ครับผม
ก็ต้องขอบคุณทาง Seven Delivery มากๆครับ ที่ให้เกียรติพวกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ครับแล้วก็พี่โจอี้ด้วยครับสนุกมากๆครับ
ใช่ครับผม ก็ถือซะว่าพวกเรา PROXIE แล้วก็พี่โจอี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนวัยรุ่นแล้วกันนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาสั่งอาหารนะครับผม Delivery ส่งความรักแล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กันผ่าน เซเว่น Delivery นะ
นอกจากอาหารยังมีแบบของกินขนมมากมาย
สั่งได้ทุกอย่าง
ถูกต้อง
เลยเยอะแยะ
จริง
อยากได้อะไร
มีทุกอย่าง
มากมายเลย
หรือจะบางทีอาจจะเป็นแบบอุปกรณ์เครื่องใช้แบบใน
กดเข้าไปเลย
ใช่อย่างในเนื้อเพลงอยากได้อะไรฉันก็จะหาเอามาให้เธอนะครับ
ห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะ ที่สำคัญนะครับ แป๊บเดียว
แล้วก็
แป๊บเดียวนะครับ ความรักจะไปหาพวกคุณแล้วครับเออ
ใช่ครับทุกคน
สะดวกสะดวกรวดเร็วด้วย
รวดรวดเร็วครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าเวลาช่วงทำงานหรือฝึกซ้อมอย่างเงี้ยทุกคนต้องกดแอปนี้ในการซื้อสินค้าแน่
ใช่ครับบ่อย
ใช่ครับ
ถูกต้องครับผม
มาก
ๆมีอะไรชอบกดซื้อบ่อยๆบ้างไหมคะเป็นประเภทไหนเครื่องดื่มขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
เกลือแร่
จริงเกลือแร่อ่า
ที่เราซ้อมเต้นกัน
เออ
เติมพลังเติมพลัง
เติมพลังกัน ขนมปงขนมปังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับหรือว่าบางทีพวกเราแบบลืมแบบว่าเออแบบก่อนล้างหน้าหรือใดๆครับเราก็กดสั่งมาได้ครับใช่
ใช่บางทีพวกเรา
ใช่
PROXIE เหงื่อเยอะก็ต้องสั่งทิชชู่ครับผม
เอ
ใช่ครับ
จริงครับ
อ
หรือบางทีผมก็สั่งถ่านครับ
ฮะ
ไม่สั่งถ่านมาใส่พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อะไร
เอ
อ๋อ
อ๋
เงี้ยครับ ใช่บางทีถ่านหมด
อ
อ
อะไรเงี้ยครับ
นึกว่ามาใส่ให้วิกเตอร์รอเลย
โอ้
เราทำกี่ก้อน
ไม่หมายถึงแบบต้องใส่ถ่านแบบเราจะได้มี energy ไงหมายถึงกินแซวกินแซว
อ๋อคืออะไร
สรุปทำกี่ก้อน
<laughs> แกล้งน้องเนี่ย
พีเตอร์สั่งอันนี้ปะ
สามก่อนได้
แพมเพิร์ด
ฮะแพมเพิร์ด
แพมเพิร์ด
ทำไมสั่งแพมเพิร์ส
แพมเพิร์ส
ทำไมสามแพมเพิร์ด
ไม่เขา
อยากย้อน อยากย้อนถึงเพลงนิดนึงลูกการทำงาน
ครับผม
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยซิทำงานกับพี่เขาเป็นยังไงบ้างม่วนเบอะ
คือตอนแรกต้องบอกเลยว่าพวกเราเองทีมเองอ่ะทีมเองก็แอบเกรงครับเพราะว่าแบบพี่โจอี้คือเราก็ติดตามผลงานพี่โจอี้มานานครับแล้วก็พี่โจอี้คือแบบเก่งมากๆเป็นแบบศิลปินที่แบบร้องดีมากๆเก่งมากเพลงดีมากๆเราก็เฮ้ยกลัวแบบพี่โจอี้เขาจะแบบทำงานกับเราได้ไหมหรือว่าแบบเฮ้ยเขาจะมาเล่นกับเราไหมอะไรครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่โจอี้คือแบบ
ใช่
friendly มากๆเลยแล้วก็แบบคุยกันติดก็คือนั่งคุยกันยาวเลยครับพี่
น่ารักมากเลย
ใช่ครับแต่ตอนแรกตอนแรกผมตกใจมากตอนฟัง
จริงครับน่ารักมากๆครับ
demo มีท่อนแรปที่เป็นแบบเหมือนมีดนตรีพิณแล้วมีแบบสำเนียงแบบว่า
อ่า
ภาษาอีสานนะ
แบบคล้ายๆภาษาอีสานหน่อยผมคิดในใจแล้วว่า
ใช่ใช่ครับ
ผมต้องแรปท่อนนี้หรือเปล่าเนี่ยแบบมันแอบยากมากๆแต่พอเขาบอกว่าอ๋อท่อนนี้ยกให้เป็น
อ๋อท่อนนี้ไปยกให้วิกเตอร์
ให้วิกเตอร์เลย
เหรอ
เออไม่ใช่
สบายใจแล้ววิกเตอร์บอก
ยกให้พี่โจอี้เลยแล้วก็รู้สึกสบายใจครับเพราะท่อนนี้แบบผมรู้สึกว่ามันมีการผสมผสานกันเนาะครับ
บอกสบายใจแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ระหว่างความแบบเป็นวัยรุ่นซนๆความเป็นแบบป๊อปป๊อปสไตล์
อืม
PROXIE แล้วก็มีความแบบกลิ่นอายความแบบบ้านๆแบบความแบบไทยๆพื้นบ้านพอมันมารวมกันผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูกลมกล่อมแล้วก็แบบไปแบบเป็นในทางเดียวกันมากๆเลย
บ้าน
แล้วพี่โจอี้อะคะพอได้ทำงานกับน้องๆแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
โหแบบน่ารักมากแล้วแบบเหมือนแบบเหมือนอย่างที่บอกครับเหมือนแบบเราเราได้เจอแบบแก๊งเพื่อนอะไรผมคือส่วนตัวผมเองไม่ค่อยได้เจอแบบผู้คนเท่าไหร่อยู่บ้านอะไรแบบนี้แล้วก็มาเจอกับเอ่อ แบบไม่ค่อยมีเพื่อนที่แบบกทมอะไรเงี้ยเราไปทำงานเจอแบบวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันมันก็รู้สึกคลึกครื้นแล้วก็ได้พูดคุยนู่นนี่นั่นบางทีได้เห็นกีตาร์ก็มาร้องเพลงกันอะไรแบบนี้มันมันมัน มันไม่เหมือนแบบทำงานนะมันเหมือนได้มาจอยกันแล้วก็มันสนุกครับ
ได้เต้นไปกับน้องไหม
ผมเหรอครับ ตื่นเต้นเหรอครับ
ไม่เต้นเต้นเต้น
ผมแรกแรกแรกๆเต้นเยอะกว่านี้ครับ
โอ้ย
แรกๆแบบผมบอกพี่ผมขอแบบนิดเดียวได้ไหมเพราะผมเต้นเต้นแบบผมเต้นแบบเป็นท่าไม่เป็นเต้นแบบมีมีเขาเรียกมี step ไม่เป็นถ้าถ้าแบบขออีกนิดนิดเดียวก็นิดหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยที่คุณครูคุณครูโบเลยปรับให้ก็เลยแบบ
ยังไงยังไง
แป๊บเดียว
ยังไง เออ
ความรักกำลังจะไป
ไม่แต่ว่าต้องบอกว่าเมื่อตอนเช้า sound check พี่โจอี้ก็เต้นนะเขาเต้นแบบ
นี่
เขามี step อยู่นะเห็นพี่เต้นอยู่นะเมื่อเช้า
เริ่มติดใจไหม
ครับ
เริ่มติดใจไหมคะว่าได้ยกโยกกับน้อง
คือทีแรกผมผมไปเขาเรียกว่าไปเขาเรียกว่าไปเอ่อไปไปเรียกนะก่อนที่จะเข้าค่ายเพลงเขาเรียกไปไปออดิชั่น คือทีแรกจะไปออดิชั่นก็ก็จะเป็นแบบแบบบอยแบนด์อะไรแบบนี้แหละครับ แต่ว่าคือด้วยความที่ อ่า ขึ้นรถเมล์ไม่ทัน
เอา นี้
เริ่มไปเรื่อยแล้วเริ่มไปเรื่อยแล้ว
คือถ้าวันนั้นคือรถเมล์ทันวันนี้ที่อาจจะเป็น PROXIE
ใช่
อาจจะไปถึงใช่ใช่
เอ้ยโยโจอี้ครับ
ก็เลยผมใช่ครับ
โอเคค่ะสุดท้ายเราจะฟังเพลงนี้ได้ที่ไหนลูก
ผมก็สามารถรับฟังได้ streaming all platform นะครับผม เพลงที่ว่า Deliver Love ครับผมรวมถึง เอ็ม วี นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆครับผมเพราะว่ามันเป็น เอ็ม วี ที่น่ารักมากๆ แล้วก็มี story ที่น่ารักคือเราส่งความรักไปถึงทุกๆคนแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับ Deliver Love
ฝากทำ challenge เพลงพวกเรา Deliver Love ด้วยนะครับ
ใช่ครับ บิดมอไซค์ครับ
มีมอเตอร์ไซค์
โอเคครับ
ขอบคุณครับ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 
ครับ
เรามาคุยกันไปเรื่อยนะวันนี้
ครับ
มีมีท่าประจำเออเซเว่น
เซเว่นนะครับได้ครับ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วต่อกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามโอเคครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะกล้องนี้นะ กล้องไหนยกมือเลยนะ
โอเค
นะครับ
ทุกคนขอถอยหลังนิดนึง
ได้ครับ